ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มื้อนี้สาวสว่างสิพาย่างเลาะไปไสอีกเนาะมื้อนี้ ไปลัดเลาะอีกพี่น้อง <laughs> ลัดเลาะเบิ่งซาวคุ้มพี่น้อง หาลัดเลาะเบิ่งซาวคุ้มเฮา ไป ตอกซอกซอย หั่น คุณยายเพิ่นได้มัน เพิ่นปลูกมันไว้หัวบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นก็เลยพากันปอก พากันหั่น ก็เลยติดเตานึ่ง ติดเตานึ่งสุกแล้ว บัดนี้ก็สิไปหาซื้อกะทิ ซื้อกะทิ ซื้อน้ำตาลมาเฮ็ดขนมหวาน สิไปจังหันอยู่ดีมีแฮงมื้ออื่นพี่น้อง สาวสว่างกับคุณแม่ชี ก็เลยไปหาย่างเลาะเด้อบัดนี้แม่ชี <laughs> พี่น้อง แม่ชีค่ะ อันนี้ แม่ชีกันอยากไปจังหันจังเพล ชวนกันบัดนี้ มื้ออื่นวันพระ ก็เลยมาซื้อ ไปหาซื้อกะทิน้ำตาลพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พากันมาหอพักแล้วบาดนี้ เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วเด้พี่น้อง ลัดเลาะมาทางพี้เฮา <laughs> อากาศดีพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ เบิ่งฟ้าทรงครึมๆ บางหนึ่งผัดแดดอยู่ หาซื้อ เลาะหาซื้อกะทิน้ำตาล ย่างพาพี่น้องออกกำลัง ต่างออกกำลังเนาะพี่น้องเนาะ ตอกซอกซอย แถวบ้านสาวสว่างนี่ล่ะ ทางใดพี่น้อง เกาะไปทางเกาะกลาง เขาเฮ็ดถนนใหม่พี่น้อง เขาเฮ็ดถนนใหม่ดีดีพี่น้อง เขาเฮ็ดถนนใหม่รถสวะเสวยดี ถนนแบบเอิดเติดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ย่างมาทางเกาะกลางพี่น้อง ลัดเลาะ <laughs> ลัดเลาะลัดเลาะ อำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง ฮอดบ้านคิดฮอดซ่องเฮาบ่ ผู้อยู่ทางไกลทางไกล เฮ็ดงาน มาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็คิดฮอดเฮือนฮอดซานเฮาเด้เนาะ ฮอดบ้านฮอดซ่องเฮา รถแล่นลั่นลั่นอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์เด้พี่น้อง ใหม่ก็เตรียมพร้อมเตรียมโตแล้ว สาวสว่างย่างอยู่เกาะกลางเด้ ย่างไปร้านค้าร้านขายพี่น้อง ต่างได้ย่างออกกำลัง บริเวณโรงเรียนพี่น้อง เด็กน้อยโรงเรียนก็โอ้ย หลาย วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เป็นมื้อเปิดโรงเรียนน่ะก็ห้อยเต็มหมดเลยถนนนี่พี่น้องเอ้ย หาย่างลัดเลาะนะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว สาวสว่างก็ได้ ก๊อกแก๊กแก๊กไปนำ ก๊อกแก๊กแก๊กไปนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ชีวิตประจำวันเรื่อยๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสกะถ่ายหั่น <laughs> เรือการสัญจรก็วุ่นวันวุ่นวัน ภาพบรรยากาศ มาร้านค้า ร้านค้า ร้านค้า สาวสว่างก็สิมาหาซื้อกะทิ ซื้อน้ำตาล ของหวาน รถเรือก็หลายพี่น้อง ร้านค้า ฟ้าววินหัวเด้อพี่น้องเด้อ แงกไปแงกมา แงกไปแงกมา อย่าฟ้าววินเด้อ ไป ตามถนนเฮา ถนนก็เอิดเติดอยู่พุ้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่ อย่างงามเลยพี่น้อง ถนนหนทางอำเภอสว่าง มา สาวสว่างพามาร้านค้า <laughs> แม่ค้าจ๋า ซื้อกะทิหน่อยนะคะ ซื้อกะทิไปเฮ็ดของหวานนะจ้า กะทิกล่องมีบ่จ้า
กล่องหมดนะคะ
อ้าว ฉันจะเดินไปไหนล่ะทีนี้น่ะ ฉันกลัวหมาพวก <laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไลฟ์สด
ไลฟ์สดค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตาม <laughs> ให้กำลังใจเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาพี่น้อง บ่มีเมิดกะซั่นกะทิกล่อง ไปพุ้นบัดนี้ สาวสว่างเพิ่นย่านหมาอยู่ ร้านสองพี่น้องเพิ่นมีหมาเข้าอยู่หน้าบ้าน โอ้ย เพิ่นน่ะเพิ่นส่งนม ส่งชานม มาพี่น้อง ใส่กระไทยนั่นพี่น้องเนาะ <laughs> อุ้ย ร้านนวด มีหมาตัวนึงพี่น้อง เห็นบ่ แดกแดก สาวสว่าง สาวสว่างก็ได้ส่งสัญญาณ ว่าเป็นหยังดอกวะ ลูกค้ามันมีอยู่ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ ดอกไม้ก็งามงาม ซื้อกะทิกล่องหน่อยค่ะ
ทำอะไร ไลฟ์สดปะ
จ้า ไลฟ์สดจ้ะ ฝากติดตามหน่อยนะคะ สาวสว่างคนอีสาน
สาวสว่างคนอีสาน
ค่ะ ของช่อง YouTube เจ๊ ฉันเพิ่งเปิดช่องได้ จะเข้า 4 เดือนนี่แหละ โฆษณามันมีโฆษณาอยู่ กล่องละกี่บาทเจ๊
ไก่ 20 20 เท่าไหร่
เอาสองกล่องค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลด้วยค่ะ
แสดงอะไรทำอะไรส่วน
แสดงอะไร อ๋อชีวิตประจำวันนี่นะคะชีวิตที่เรียบง่าย
น้ำตาล
สไตล์ แดงค่ะ เอา ค่ะ ชีวิตที่เรียบง่ายอะเจ๊ แบบเราก็อันนี้ไว้เนี่ยนะแบบว่ามัน ก็ดีมันพอได้พูดได้คุยนะ <laughs> ทำบันทึกตัวเองไว้ด้วย <laughs> ก็เลยอันนี้
90
ค่ะค่ะ
จ้ะ3ชิ้น
ค่ะ ฉันก็เลยเดินเลาะไปเลาะมาถ่ายไปด้วยถ่าย
ตอนเย็น
พี่ให้น้องด้วย
ไป นะ
เดี๋ยวนี้ฉันยกดัมเบลจ้ะเจ๊ จ้ะ ยกดัมเบลตามคลิปตามที่เขาลง YouTube นะ2 ปีละ ก็เลยไม่ได้เดินไม่ได้ปั่นเท่าไหร่จ้ะ
ลูกอยู่บ้าน
ค่ะมันสบายดีอยู่เพราะว่ามันเราไม่ต้องออกไปไหนบางทีมันก็ออกไปนู่นไปนี่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปนะ
ให้เราสร้างกล้ามเนื้อก่อน
ค่ะ ฉันก็เลย
สร้างกล้ามเนื้อ
ฉันก็เลยยกดัมเบล20ประมาณ20 นาทีนี่แหละ20-30 นาที ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพกันนะเจ๊ก็เดิน
จ้ะจ้ะคุณยายก็สบายดีเนาะ
เดินออก ค่ะ ฟอกไตเข้าปีที่6แล้วทรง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 บ้างทีก็เหนื่อยมีอาการทีก็ดี
จ้ะ
ค่ะ <laughs> แล้วแต่อาการเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เจ๊แล้วคุยดีเนี่ย มีร้าน เจ๊แล้วขายของ โอ้มีไอศครีมพร้อมบัดนี้ แช่บ่ เอาให้จักอันนะ <laughs> อัน เป็นจอกน้อยๆหันจักบาท จ้ะ เป็นโคนนะเป็นจอกนะเราพอบ้าน
เรือแต่ชาเขียวกับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบ่ เอาช็อกโกแลตก็ได้ เอาโคนนี่จ้ะจ้ะ โคนนี่จะใส่ช็อกโกแลต <laughs> เอาผสมได้ไหม
ได้ค่ะเอาชาเขียวด้วยเนาะ
จ้ะ ผสมค่ะ เยอะก็ได้หรอกนะมันจะกินไม่หมด จ้ะ คือมาเท่าไรกับเมิดพี่น้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์ขอบคุณนะคะ สาวสว่างคนอีสานเด้อช่อง YouTube เด้อให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณมาก ไป แม่ค้าขายไอศครีมคนงาม หาเลาะไปมันจะได้พูดได้คุยนะพี่น้องเนาะนี่ สาวสว่างได้ไอศครีม <laughs> พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตู้ไปรษณีย์สมัยตะกี้เนาะพี่น้องยังอยู่อยู่พุ่น เออ ตู้ไปรษณีย์ หาลัดเลาะย่างไปจั่งซี้แล้ว ออกกำลังได้นี่เด้กะทินี่เด้ น้ำตาลนี่เด้ <laughs> ใช้เงินให้เป็นประโยชน์พี่น้อง ซื้อไปเฮ็ดกินเฮ็ดทานเนาะ ซื้อของกินของทาน มันก็สินั่งกินไอศกรีมก่อนเด้อบัดนี้จักคราวหนึ่ง นั่งไสล่ะ นั่งไสเนาะนั่งนี่ละ ฝนก็สิตกแหล่มาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ฟ้ามืดฟ้าแหล่มาแล้วพุ่นน่ะ มันสิได้บ่นั่งก่อนซะ <laughs> นั่งซะก่อนเนาะ กินไอศกรีมก่อนพี่น้อง มาเด้อกินไอศกรีม พอได้พูดได้คุยเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่หน้าตออพี่น้อง พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องได้นั่งกินไอศกรีมพักซะก่อน เย็น เย็นแขวพี่น้อง ใครอยู่ยังมีคนละ10 บาทเนาะ โดนๆจังกินกันหนึ่งสาวสว่าง เย็นแขว ชาเขียวกับช็อกโกแลต แซ่บอยู่ มันบ่หวานจนเกินไปพี่น้อง แถว <coughs> หน้าโรงเรียนก็มีบุฟเฟ่ต์ โคขุนพี่น้อง โพนยางคำเตาถ่าน โอ้ มีทะเลพร้อม มีหมู มีทะเล 279 บาท 279 ก็เป็นตาคุ้มอยู่ <laughs> รอมวลเอื้อยมาก่อนพี่น้อง จักมากิน สาวสว่างไป <laughs> ย่านกินบ่คุ้มเขานี่แหล้วเนาะ เขากินบ่หลายปานใดเด้ ดูเลย <laughs> กินบ่หลายว่าซั่น ว้าย มันแซ่บก็กินหลายแหละเนาะพี่น้อง ไป ย่างเมือบัดนี้เฮา กินไอศกรีมล่ะ ไอศกรีมก็ย่างเมือบัดนี้ คุณตากับคุณยายเก็บอัน คุณตากับคุณยายเก็บอันบักม่วงไว้ให้สาวสว่าง บักใหญ่หนึ่ง น้ำดอกไม้ ตาคุณยายข้างบ้าน สาวสว่างผ่านหน้าบ้านเพิ่นเมื่อกี้นี่ เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวขากลับจั่งมาเอา เดี๋ยวขากลับจั่งมาเอา เพิ่นว่า โอ้ย แต่มัน เพิ่นก็น้ำใจดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ดูแลกันไป <laughs> เทื่อสาวสว่างก็เก็บอันนั้น ผักขี้เหล็กต้มไปให้เพิ่นเทื่อก็ได้ น้อยนักเรียนก็สิเปิดเทอมพี่น้อง เขาก็เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวเปิดโรงเรียน หน่อยมัน หน่อยน่ารัก รถเรือการสัญจร ถนนหนทางก็สะดวกสบายอยู่พี่น้อง เฮ็ดถนนไว้ก็เอิดเติดอยู่ ไคดอก การสัญจรก็สะดวกดี รถก็เที่ยวอยู่ประจำเส้นนอกเส้นใน แม่นมื้อเปิดโรงเรียนนี่ก็ โอ้ย เต็มหมดพี่น้อง ย่างมาบ่ได้ดอกยามนี้ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง มื้ออื่นนี่แหละ ร้านค้าร้านขายก็หลายพี่น้อง ฝนสิตกพี่น้อง ฟ้าแลมืดครึ้มมาแล้ว <laughs> ยายแฮ่งว่า อย่าไปโดนเลยเด้อ <laughs> ฝนสิตกห่ำเด้อซั่น ต่างได้ย่างออกกำลังกาย <coughs> พูดคุยกับพี่กับน้องเฮาเนาะ พี่น้องเนาะ โอ้ บักม่วงต้นนี้สุกแล้วต้นนี้ บ่มีคนอยู่บ้าน เป็นบ้าน <laughs> อาจารย์สมัยแต่กี้ เพิ่นนั่น เพิ่นตายแต่หลายปีละ ลูกเต้าเพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯ ย่างลัดเลาะ ชมต้นไม้ต้นไม้ <laughs> ต้นผักอีหุ่มก็มีพี่น้อง อยู่ข้างถนนมีต้นผักอีหุ่มพร้อม ต้นผักอีหุ่มพร้อม ทั้งฝั่งขนาดมีต้นผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม แกงใส่ปลาก็แซ่บอยู่ เอาลวกกินมันถ่ายท้องดีนะพี่น้อง ว่าสิมาหาเก็บยามใดก็จนว่าแก่ แม่ชีมักมัก แม่ชีมักกินเด้ สาวสว่างก็มักกินอยู่ คันมีผู้ปอก <laughs> เทื่อกะยายแล้วละปอกให้ อยู่ดีมีแฮง มันแก่หมดล่ะ ซุเทื่อมันบ่แก่เด้ มาเก็บฟ้าวมาเก็บเอา อันนี้มันบ่ได้หาเลาะแล้วมันก็ฝักแก่ล่ะ ม่วงก็ติดต้นพี่น้อง อาจารย์เพิ่นย่างออกกำลัง ดีค่ะอาจารย์ ไปไสมา ไปตลาดบ่ ฮะ มาแต่ตลาดบ่ คือสิไปไส
คนป่วย คนป่วย
เอ้า
คนป่วยโรงพยาบาล
เอาช็อกด้วยเนี่ย
เออ
โอ้ย
เจ้าไปเบิ่งแม่
วันนี้ไปถามบัตรประชาชน เราก็คือว่าเรารู้เรื่องแล้ว
เอาพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมมาส่องเบิ่งคุณยายแล้วเมื่อย เอามื้อนี้กะสวัสดีจ้า